โอเคทหารนี่คือภารกิจเสี่ยงตาย เราอาจจะไม่สามารถกลับมาที่นี่ได้ เราลงไปปุ๊บเราจะเจอกับศัตรูมากมายนับพัน เรามีแค่สองคน เราจะสู้อะไรกับมันได้ คนอื่นเขาไม่อยู่ คนเขาหายไปหมดแล้ว ทุกคนตายหมดแล้วเหลือแค่เราสองคน เหลือแค่เราสองคน เอาละภารกิจเสี่ยงตายนี้เจ้าจะยอมรับสิ่งนี้ไหม สิ่งที่จะเป็นผู้กล้า มีตำนานเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นลงไป ลงไป อ้าวไอ้เหี้ยไม่มีใครเลยไป ไป เจ้าจะต้องเป็นตำนาน เจ้าจะต้องเป็นตำนานตำนานไร้พ่ายอ้าว โอ๊ย วิ่งไม่ได้ เจ้าจงเอาสารนี้ไปบอกกับลูกเมียข้าด้วยข้าตายแล้ว เอาเอาศพข้ามาสมัครมาฝังด้วยอย่าลืมภารกิจนี้เราทำสำเร็จครึ่งเดียวบุกมัน <laughs> เอาละทหารทุกคน อะไรพวกเจ้านี่เป็นผู้กล้าหาญ เท่าที่ข้าเคยเห็นมาพวกเจ้านี่แหละเป็นผู้กล้าที่สามารถกำราบราชสีห์ได้ เอาเว้ยจัดการมันด้วยแฮมที่เจ้ามี <laughs> ไป นายเห็นนั่นไหมฉันอนุญาตให้นายใช้ระเบิดทำลาย sentry นั่นจัดการเลย เฮ้ยจัดการมันมันทำเพื่อนเราเราจะไม่ยอม <laughs> โอ้ยกูยอมก็ได้กูยอมก็ได้กูยอมแล้วอย่า โอเคมันตาย <laughs> ได้ยินคุยเอาไว้ไกลเอาละทุกคนข้ารู้ทางผ่านที่พม่ามันชอบใช้กันที่นี่ไงจัดการเลย ไม่ผ่านไม่ได้เจ้าเป็นทหารเจ้า เจ้าเจ้าต้องห้ามขัดคำสั่ง นายพลสิ มันไม่เก่งดูข้าสิข้ายังยอมตายเสียแขนเสียขากับการเข้าไปในทางลัดที่แม่งไม่มีใครสามารถเข้าไปได้ มึงต้องเข้าไปได้ไม่เป็นไรฉันจัดการเอง เอ้ยเอ้ยไปทุกคนฉันจะนำทางไปเองโอ้ยเหี้ย ไม่ต้องช่วยแล้วกูตายแล้วนายจะต้องไปเอาละฉันมอบหมายเอทีนายไปทำไรเอ่อลัง ลังเอ่อรังอ่าลังลังพม่าเออพม่าพวกค่ายพม่าจัดการมาให้หมดเลยแต่นายทำได้นายกลับมามีครบสามสิบสองแล้วก็ฉันจะยศลดนาย <laughs> นายต้องกลับมาไม่มีแขนไม่มีขาฉันจะเพิ่มยศนาย อาวุธที่เราจะใช้เหรอปืนไฟไง ในสงครามเนี่ยเราไม่ต้องใช้ดาบก็ได้ เราเราขี้โกงกับมันก็ได้ มันไม่มีแล้ว lightsaber อะไรนี่มันกรุงศรีนะเว้ย เราใช้ปืนไฟได้ กรุงศรีใช้ปืนไฟได้สมัยก่อนกูเรียนอยู่ประวัติแม่งมีปืนไฟเว้ย flamethrower สมัยก่อนอะ มัง มัง ใช่ เอ้ยอยุธยาเขายังไม่ถึงสงครามโลกเลยนายพูดอะไรอ่ะ นี่นี่นี่พวกพม่ามันแข็งแกร่งขนาดนี้เลยเหรอ ไปไปหานายพลซุกี้ดิ ไปหานายพลซุกี้ ไปหานายพลซุกี้ไป ไปหาแล้วก็ไปบอกว่ากูยอมแพ้ไอ้เหี้ย นั่นน่ะจัดการซุกี้ในกองเราเราเราแค่หลอกมันเข้ามาที่ฐานเรา ซุกี้ อยากแดกซุกี้ โอ้ย อยากแดกซุกี้ ฆ่ามันใครอยากแดกซุกี้ฆ่ามัน โอ้ย โอ้ย โอ้ยโดนแทงตูดโอ้ย โอเคทหาร ข้าข้าไม่ไหวแล้วเจ้าพวกเจ้ากรรมฐานได้ ข้าจะรออยู่ที่ฐาน พวกเจ้ามาเดี๋ยวนี้เลยก่อนที่ข้าจะตาย เอาละรวมตัวกันให้หมดเข้ามาเข้ามาที่บ้านทุกคน ทุกคนเข้ามาที่ค่ายแห่งนี้ ที่ค่ายแห่งนี้มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้าต้องการ วันนี้ จะเป็นวันตัดสินของข้าข้ากำลังจะตายและข้าอยากจะสู้มาก นายเห็นนั่นไหมนั่นคือนายพลฮิตเลอร์ นั่นคือฮิตเลอร์ จะบูชาเขาไว้ข้าเป็นลูกเขา ข้าบูชาข้าบูชาเขาทุกวันเลย นั่นฮิตเลอร์เชื่อกู นั่นคือฮิตเลอร์ เอาละแล้วพวกเรา วันนี้เราจะมาทำเพื่อฮิตเลอร์กันรณรงค์ งดสูบบุหรี่ เราจะทำการเผา เราจะเผา เฮ้ย อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้อะไรวะ บุหรี่ออร์แกนิก ทำจากกัญชาไม่เป็นไร ไม่ พวกพวกพวกเราพวกเราจะบุกกัน spy นายไม่ใช่นายไม่ใช่ทหารของข้าถ้าเจ้าไม่เป็นไทไพโล ไปเป็นไทโลเดี๋ยวนี้ นี่คือการเกณฑ์ทหาร อ้าวชิบหาย ทุกคน หาที่หลบเร็วทุกคนเร็ว กู กู คอมลา คอมลา เอาละทหาร นายคงพร้อมใช่ไหมพวกนายพร้อมใช่ไหม พร้อมไม่พร้อม ไม่ใจมุกหรอกกูไปแล้วไปมุกทุกคนตามกูมา นายเห็นนั่นไหมนั่นคือศัตรูศัตรูรายยักษ์เลย เราเป่าได้ทุกคนเราเป่าได้ เป่าได้ทุกคนเราเป่ามันได้ ใครไม่มีปืนไฟใช้ขวานทิ่มหน้าแม่งเลย เอามันฆ่ามัน <laughs> ทำดีมากทหารไปเก็บกระเป๋าเดี๋ยวนี้เลย
ไป เลย เดี๋ยวคุ้มกันให้
ทุกคนเคารพ แม่งใครเขาคิดว่าไอ้เหี้ยโอเคไปละเจอกันที่หลังไปละบาย